ฮัลโหลครับสวัสดีครับพวกผมครับ TaiGn นะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft นะกับ Minecraft One Piece Hardcore Mode นะครับวันนี้ก็มาต่อกันเลยนะจากที่เรา stream ไปเมื่อคราวนั้นใช่ไหมครับ ที่เราไปลุยไปหากล่องนะครับผมแล้วก็หาพวกผลปีศาจมานะฮะตอนนี้อยู่เต็มกล่องเลยฮะเดี๋ยววันนี้ครับเราจะเล่นผลฮานะฮานะนะครับผมมีน้องๆคอมเมนต์มาเยอะมากเลยนะครับว่าพี่ไทยฮานะฮานะกับผลเงาหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเล่นฮานะฮานะก่อนแล้วกันครับแล้วก็ผลเงาลงพรุ่งนี้นะจ๊ะรอดูกันแล้วกันครับตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะครับผม ผลเงานะฮะโอเควันนี้ไปลุยดีกว่าผลฮานะฮานะครับเป็นผลดอกไม้ของนิโคโรบินนะครับผมตามปกเลยนะฮะ มาอย่างแรกเลยเราต้องดูแล้วเราก่อนนะฮะว่า <laughs> มันโอ้โหมืดแล้วเหรอโอเคงั้นรอนอนก่อนเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมครับผมเฮ้ยผมเจอว่ะ โอเคเลยฮะคือแบบว่าเจ็ดขี้มันสปาวหน้าบ้านเราเลยเว้ยเดี๋ยว อ๋อเราไม่กินผลปีศาจใช่ไหมเราว่ายน้ำไปได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไงดีอะ พุ่งเลยดีไหมอุ้ยมืดแล้วพอดีเจ็ดขี้เลยครับอู้เป็นอะไรที่แบบโชคดีโคตรๆฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวอย่างแรกเลยคือใช้ไอ้นี่ก่อนเว้ยให้คิดสังเกตก่อนนะฮะเรียบร้อย อดแดกพี่นะน้องไหนอุ้ย เอาว่าไง ฮะอีเหนอทุบเลยนะครับ เฮ้ยโคตรเจ๋งเว้ยแม่งสปาวหน้าบ้านเราเลยนะฮะ โอ้โห เละครึ่งลำด้วยเป็นไงล่ะอินดี้มั้ยล่ะโอเค นี่มัน spawn ของใครเอ่ยนะครับไม่มีนะครับกล่องทองไม่มี key มาเราได้เปิดหนึ่งกล่องแน่นอนครับวันนี้นะนี่ไงนะครับแล้วก็เอา iron มาแลกหน่อยนะจ๊ะโอ้โหอย่ามายุ่งกับตูอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง มายุ่งนะครับโอ้โหมันล่วงไปดิ นะฮะโคตรเจ๋งเลยวันนี้เว้ยสุดยอด spawn หน้าบ้านเราด้วย แล้วก็อันนี้ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนะฮะเพราะว่าแม่งโดนแช่แข็งไปแล้วนะ <laughs> อีหนูว่าไงล่ะว่าไง เอ้าเหรอกองทัพเรือนโคตรยุ่งเลยยุ่งมากเลยเรื่องชาวบ้านเฮ้ย โอ๊ย ล่วงไปได้กี่บล็อกอะโอ้4บล็อกอ่ะ อย่าบอกว่า spawn ข้างบนยังไม่โดนตีอ่ะขอดูก่อนนะครับ spawn ข้างบนยังไม่โดนตีเรียบร้อยแตกเรียบร้อยครับเรือลำนี้เป็นของเราแล้วฮะ บุกมาจัดการถึงถิ่นเลยนะครับเรียบร้อยนะครับเฮ้ยเดินเข้าบ้านเหรออู้เจ๋งว่ะ เจ๋งจริงว่ะเดินเข้าบ้านแล้วเหรอเห็นไหมเดินดักรอหน้าบ้านเลยเหรอฮะอย่าซ่ากับพี่นะน้องเดี๋ยวรอก่อนอย่าซ่ากับพี่นะ อุ๊บ จะซ่ากับพี่นะน้อง หยามกันเหรอเดี๋ยวต่อก่อนต่อขึ้นไปก่อนหยามเหรอฮะหยามอ่ะนี่เราฝ่าเท้าวายุเต็มหน้าไปดิโอ้โหโคตรเจ๋งนะครับตอนนี้เรามีอยู่9 key เว้ยไม่ใช่9 key 9บล็อก iron นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขอแลกก่อนนะฮะไอพวกผลฮานะไว้ที่หลังแล้วกันครับต้องแลกก่อนเว้ย อ๋อต้องทำเป็นไอ้นี่ก่อนนะครับผมนี่เรียบร้อยอุ้ยแล้วก็แลกมาอู้รวยแน่วันนี้บอกเลยว่ารวยเดี๋ยวทิ้งก่อนอันนี้ไม่เอาเว้ยมันกด Q ทิ้งไม่ได้นะโอ้ก็ทิ้งยากหน่อยนะครับผม นะครับแต่แค่นี้แล้วก็พอแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะหา key เอ้ย key เรามีอยู่ตั้ง10 key เนี่ยเว้ยไม่เป็นไรโอ้ key เยอะ key เยอะรวยอ่ะวันนี้โคตรรวยนะฮะโอ้โห คราวนี้เอ้ยเราไม่เจ๊งแน่นอนครับวันนี้นะฮะ <laughs> เปิดกล่องก่อนใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆจะมีโชคลาภลอยมาอยู่หน้าบ้านใช่ไหมล่ะจริงปะล่ะนะครับผมแล้วก็ฝากน้องๆนะครับอย่าลืมมาดู stream กันนะครับประมาณตอนช่วงเย็นนะฮะก็ฝากกันด้วยนิดนึงนะครับผม <laughs> แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์นะครับใน Facebook นะครับผมแล้วก็คลิปนี้นะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม1คอมเมนต์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะพี่จะได้ลงคลิปวันพีชทุกวันเลยเว้ยอยากดูกันปะล่ะนะครับรู้อยู่ว่าทุกคนว่าอยากดูกันนะครับก็ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือกดไลค์กดแชร์นะครับผมเอามาให้หมดเอามาให้หมดเลยโอเคเยี่ยมยอดเยี่ยมยอดมากโอ้โหได้อีกขี4 5 6 7โอ้ยพอดีเลยว่ะเป๊ะโอ้โห3อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องก่อนนะเผื่อได้ผลดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดผลที่กากก่อนผลหนึ่งนะครับผมกดเลยเว้ยโอ้โหบาเน่บาเน่ว่ะผลสปริงว่ะเล่นกันไหม นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับอยากให้เล่นผลสปริงไหมนะครับคอมเมนต์มานะคลิปนี้ว่าเฮ้ย part หน้าพี่ไทยเล่นผลนี้ดิพี่ไทยพี่เล่นผลนี้ดินะครับโอเคต่อไปเรียบร้อยโอ้โหผลกระสือผลแก๊สอ่ะนะครับต่อไป ว้าวอ่ะต่อไปอีกทีนะครับโมเดลวัวหรือเปล่านะฮะเป็นสายโซออนนะครับผม ก็โอเคอ่ะมีเกือบทุกผลแล้วนะฮะ แต่พี่อยากเล่นแม่งผลฟินิกซ์มากเลยเว้ยคอมเมนต์กันมาได้นะในกล่องเนี้ยในกล่องนี้ไหนวะกล่องนี้เลือกเอาสักผลหนึ่งอ่ะผลที่ไม่ซ้ำนะเว้ย นะครับเดี๋ยวก็ลุยกันเลยไหมครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะเล่นผล นี่เลยครับถุยไม่ใช่ผิดผลเว้ย วันนี้เรามาเล่นผลฮานะฮานะแต่แค่เรานอกเรื่องไปเพราะว่าอยู่ดีๆมันมีโชคลาภมาลอยหน้าบ้านไงใครจะไปรู้ปะล่ะนะครับโอเค มืดแล้วนะ <laughs> ตูลืมขอโทษขออภัยทุกคนนะครับบอกไว้ก่อนว่าผลฮานะฮานะนะครับเป็นผลของนิโคโรบินนะครับผมนิโคโรบินคือใครก็คือเมียโซโลเอ้ยเดี๋ยวลั่นขอโทษทีครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับผม เป็นนักโบราณคดีนะครับผมเป็นบนเรือของราชาโจรสลัดว่าที่ราชาโจรสลัดคนหนึ่งที่ชื่อว่าลูฟี่นะครับผม ซึ่งอ่านตอนนี้อ่านพลกีฟได้คนเดียวของโลกนะฮะเพราะว่าคนอื่นในเกาะโอฮาร่าได้โดนมองเท่งเรียบร้อยนะครับจากมาสเตอร์คอร์นะครับผม นั่นแหละบัตเตอร์คอมัตเตอร์คออะไรเนี่ย ที่เอาแบบจอมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเรียบร้อยนะครับผมที่ไปถล่มเกาะโอฮาร่านะครับเรียบร้อยนะครับผมก็เหลือแค่โรบินคนเดียวนะครับที่สามารถอ่านโพนิกีฟได้นะครับผม นะครับแล้วก็ใครอีกมะน่าจะหมดแล้วมั้งนะครับโอเค กินแม่งนะครับมีอยู่2ท่าท่าแรกคือท่าอะไรท่าวิ่งเหรอไหนลองคลิกขวาดิเป็นอ๋อเป็นปีกของโรบินเว้ยเห็นไหมใครได้ดูไหมที่มันหลังจาก2ปีมาเว้ยโรบินมันบินได้ด้วยเห็นนะ เนี่ยบิน ได้รัวๆเลยอ๋อ ต้องกดคลิกขวาค้างๆเว้ยมันไม่นี่เท่านี้นะเว้ยเห็นไหมครับก็คือถ้าเดินชมจันทร์ใช่ไหมมันจะไอ้นี่รัวๆเว้ยมันจะสูงมากนะครับแต่ถ้าเป็นของโรบินเว้ยคลิกขวาทีนึงโคตรต่ำเลยมันต้องคลิกขวา ค้างๆไปเงี้ย <laughs> ค้างๆเนี่ยดูดิ เนี่ยเรื่อยๆมันก็เหมือนปีกอ่ะก็โอเคครับคล้ายๆปีกเลยเว้ยนะฮะก็บินอย่างนี้บินได้แจ่มแจ้งมากดูดิลงแล้วค่าโอเคมาต่อไปท่าที่2ครับคือท่าอะไรท่าคุสนะครับหรือว่าท่าหักสันหลังนะ <laughs> ที่มันเคยหักไอ้นั่นไงดูดิเห็นไหมเฮ้ย30 damage เลยเหรอ อุ้ย20 damage 20 damage เลยฮะโอ้โหแล้วติด slow 10 วิด้วยโอ้แรงนะครับอู้มันเดี๋ยวมันไกลได้แค่ไหนวะเดี๋ยวผมขอลองก่อนนะเว้ยดูดิ creeper ไหนมันต้องไกลกว่านี้อุ้ย จิตเคจริงเหรอเฮ้ยมันไกลมากครับผม เฮ้ยจริงนะเนี่ยเดี๋ยวเนาะ ผมอยากรู้มากเว้ยว่ามันไกลได้แค่ไหนเว้ย ว่ะหรือว่า infinity เดี๋ยวผมว่านะคือถ้าเราอยู่ในระยะสายตานะครับคือมองทุกตัวเว้ยนะเราลองตัวแดงก่อน นะครับต้องกดซูมโอเคลองดิ อยู่ในระยะสายตามันโดนหมดเว้ยดูดิ โดนปะ ดูดิไม่ถึงว่ะเราอาจตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าน่าจะโอเคกว่านะดูดิอึ๊บ โอเคไม่ถึงเว้ยใกล้แค่ไหนขอดูหน่อยนะฮะมันอ๋อมันต้องเห็นโอ้โหติดเลยติดอะไรเนี่ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดุ้งหักกระดูกไปดิโอ้แต่ cooldown ไวมากฮะแต่ก็โอเคครับติด slow ด้วยเว้ยคือท่านี้มันแบบสุดยอดนี่ไงโอ้โห เจ๋งนะมันโจมตีระยะไกลได้เนี่ยผมโคตรชอบเลยเว้ย นะครับแล้วติดท่า slow เนี่ยเฮ้ยเหรียญอะไรวะช่างมันนะครับผมเดี๋ยวไอ้สองตัวนี้ดูดิจะโดน damage ปะวะ นะครับเดี๋ยวคลิกขวาเรียบร้อยติดปะวะติดนะแต่เลือดไม่ลดนะครับติด slow นะครับผมไอตัวนี้ติด slow เว้ยทั้งที่ผลอื่นแม่ง โจมตีไม่ได้เลยสักนิดนะครับแต่อันนี้ก็ติดโอเคติดสถานะ slow คือมันไม่สามารถทำอะไรเราได้เลยเว้ยนะครับก็คือ slow อยู่เงียบๆไปนะ <laughs> โอเคมาลองหน่อยลูกพี่ว่าไงพี่ต้นไม้ไม่โดนว่ะไม่ถึงว่ะ มาลองนี่หักกระดูกหน่อยลูกพี่ครับสวัสดีครับขอหักกระดูกหน่อย นี่ไงโอ้โห20 damage คือ20 damage เว้ยมัน cooldown 15 วิใช่ไหมดูดิครับ นะครับมันติดเอ้ยไม่ใช่มันติดอ่ะมันติด slow 15 วิเรา cooldown แค่ประมาณ5 วิเองเว้ยคือมันใช้รัวๆได้เลยอ่ะดูนี่นะดูนี่นะคอยดูนะเว้ยเนี่ย โอ้ตายเลยนะครับเอลซ่าทีเดียวตายเว้ยว่าไงกอบบินน่าจะเหลือล่ะฮะกอบบินก็ไม่เหลือดิครับ cooldown ไวมากนะครับประมาณ5 วิครับ ไวสัสๆบอกเลย <laughs> ไหนลองดูดิไซคอบเห็นไหมพอเรามันจะโจมตีเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเดินยั่วมันก่อนเลยโจมตีพี่ดิอ้าวไม่มาอีกเว้ยนี่ไซคอบตัวนี้ดีกว่านะตึ๊บพอโดนปุ๊บทำไงครับมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้เว้ยใช้เป็น combo ได้เลยเดี๋ยวลองไปใช้ในโคลอสเซียมดีไหมนะครับตอนนี้ยังไม่ได้อัดโคลอสเซียมนะฮะไม่ต้องมาทวงถามกันว่าเอ้ยพี่ไทน์ทำไมไม่อัดโคลอสเซียมนะครับดูในเฟซพี่นะจ๊ะว่าทำไมพี่ไม่อัดนะฮะเฟซพี่ไทน์คืออะไรนะครับผมก็เห็นไหมอยู่ใน description น่ะนะครับก็ add กันมาได้นะครับผมกดติดตามกันไว้นะฮะเดี๋ยวลองยั่วมันก่อนยั่วมันก่อนฮัลโหลลูกพี่ฝาดอูฝาดทาวายุว่าวะงั้นดัชนีเหล็กทิมเคตู้ ลักไก่ <laughs> อุ้ย ลองดูนะมันโจมตีแล้วใช่ไหมมันโจมตีเราแล้วเว้ยคลิกขวาตึมโอเคมันค้างเสร็จแล้วครับมันจะรอ cooldown ของ skill 5 วินะเว้ยคอยดูนะ นี่ใช้เป็น combo ได้เลยอู้เจ๋งเว้ย นะครับเพราะว่ามันติด slow ต้อง10 กว่าวินะฮะก็โอเคครับผลนี้นะครับก็ใช้ได้อะ <laughs> ใช้ได้นะเว้ยงั้นไปลองเล่นกันเลยไหม รีวิวพอแล้วเว้ยนี่หักกระดูกเรียบร้อยขอเหรียญหน่อยครับนะครับผมเดี๋ยวเราเอาเหรียญไปแลกนะครับใน part หน้านะฮะเดี๋ยว part หน้าเรามาเปิดกันต่อนะครับผม ก็อย่าลืมไหมคอมเมนต์ไว้นะว่าเฮ้ย part หน้าพี่ไทยกินผลนี้ผลนี้ดีได้ นะครับเดี๋ยวพี่จะไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับผมจนประมาณ part สัก50เนี่ยเราก็จะปิดซีรีส์นี้โดยการปะทะกับรุจินะฮะ <laughs> ซึ่งทั้งที่รู้ว่ามันไม่ไหวแน่นอนเราก็จะสู้รุจิอ่ะไม่กลัวหรอกนะรุจิอ่ะ เดี๋ยวรู้เลยนะครับประมาณ part 50นะครับตอนนี้น่าจะเป็น part ที่40 41เนี่ยประมาณนี้แหละนะครับนี่ว่าไงโลแพ้ผมขอซัดหน้าหน่อยนะ ตาย นะครับผมก็อย่าลืมแล้วกันนะครับก็ซีรีส์อะไรอยากให้พี่ทำนะครับคอมเมนต์ไว้นะครับตอนนี้ก็จะมี Attack on Titan นะครับผม แค่กำลังทำอยู่นะฮะน้องๆก็รอดูกันเลยนะครับผมก็อาจจะมาสอดแทรกสัก part 40 41 42นะครับหรือว่าอาจจะลงวันนี้เลยก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผม นะครับก็รอดูกันละกันนะครับติดตามใน Facebook พี่นะครับจะได้อัปเดตข่าวสารแบบ โคตรไวเลยเว้ย นะครับจะได้ไม่ต้องมาถามกันในช่องคอมเมนต์อะไรต่างๆนะครับเพราะพี่ไม่ค่อยตอบหรอกเพราะไม่ว่างเท่าไหร่นะครับแต่พี่เล่น Facebook รัวๆเลยเว้ยเข้ามากันได้นะครับโอเคเราจะบ่นมากใช่ไหมวันนี้เราต้องไปซัดหน้ามันให้หมดทุกตัวเว้ยว่าเจ๋งเหรอเจ๋งเหรอหักกระดูกหักดิหักกระดูกบินไปจวกเลยงูโรบินทำไมไงโรบินฝึกฮาคิเป็นไงล่ะ นะครับโรบินเป็นผู้หญิงแต่เราเป็นผู้ชายแต่ใส่ขอบอุ้ยใส่ขอบลูกพี่เอานี่ไงล่ะเรียบร้อยหักกระดูกสันหลังหักไปดิเดี๋ยวไปทำกินนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหักสันหลังไปกินซะนี่นะครับโอ้โหน้องแกะว่าไงครับสวัสดีครับ <laughs> ลากก่อยน้องแกะฮัลโหลน้องหมูโอ้โหนี่มัน assassin หรือเปล่านั่นไง assassin ฮัลโหล assassin ครับสวัสดีครับหักกระดูกดิ หักโดนโอ้โหเด้งไปดินี่ครับตัวนี้โดนหักกระดูกนะครับลดไป20 damage โอเคอยู่แต่ตอนนี้เราต้องหาไอ้เป็ดเหลืองก่อนเลยเป็ดเหลืองจอมซ่าเนี่ยอยากได้ราชินีมันมากเลยนะครับราชินีกับราชามันนะฮะมันจะได้ drop เหรียญโคตรเยอะเลยนะครับนี่ไงเจอเป็ดเหลือง2ตัวว่ะราชาแม่งไม่มาว่ะโอ้โหพี่ต้นไม้เนี่ยหักกระดูกโอ้หักกระดูกเป็นไงล่ะเฮ้อเป็นไงล่ะหักกระดูกหักอย่างทีนะเว้ยหักเรียบร้อย2ทีตายนะพี่ต้นไม้ นะครับผม <laughs> มันได้เหรียญด้วยโอ้เป็ดเหลืองนี่ไม่ต้องบอกว่าหักทีเดียวก็ตายแล้วน้องโอ้ค้างเหรอโอเคมาหักกระดูกโอ้โหฆ่าครุสนะครับผมเดี๋ยวติดอะไรลูกฮะพี่หัก <laughs> ลากก่อยอะไรวะไม่เห็นเจ๋งจริงเลยโอ้ยว่าไง ยิงเหรอฮะยิงที่เจ๋งเหรอเจ๋งก็โดนดิเอาไงเป็นเหลืองครับพี่หักไปดีนะครับ ได้แค่นี้ไง นะครับก็เป็นสายพารามิเซียก็โดน skill ธรรมดานะฮะก็นั่นแหละก็อย่างที่ว่าไปพารามิเซียไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับแต่ก็มันมีท่าหลบหนีไงนี่ท่านี้ดูบิน <laughs> ติดอะไรนะครับผมนี่มันมีท่านี้ไงที่ผมชอบเพราะมันมีท่าบินด้วยไงครับ ท่าบินได้หนีลองดูดิถ้าเราหล่นลงมาข้างล่างไปแล้วปะตายปะวะ เดี๋ยวไม่น่าจะโดน damage เท่าไหร่เว้ยดูดิ นะครับมีท่าหนีนะครับผมพอเราใช้เสร็จแล้วเราก็ชิ่งดิ นี่ชิ่งอย่างนี้เว้ยแล้วเรามาหลบบนยอดไม้อย่างเงี้ยครับแล้วโดดไปโดดจึ๊บจึ๊บนะครับผมแล้วอยู่ข้างล่างตัวหนึ่งว่ะนี่ไงไซคอบอุ้ยว้าวอ่ะชิปหายไม่โดนแล้วมันหักอะไรวะเมื่อกี้ <laughs> ไซคอบรู้สึกจะเป็น25นะครับเลือดมันก็คือโดน1ทีก่อนนะครับผมแล้วก็โจมตีตัวข้างๆก่อนก็ได้เว้ย นะครับผมแล้วก็นี่ไงเสร็จแล้วก็เอามือไปจวกแม่งเลยไซคอบนะครับผม นะครับน้องๆถ้าใครอยากเล่นนะครับก็ดูใน description นะโหลดตัวเถื่อนมาเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวแท้แม่งเข้าไม่ได้เลยฮะ เพราะพี่ยังไม่มีเวลาอัพให้น้องๆเลยเว้ยโอ้โหยังไง กอบบินเอาเหรอโอ้โหเป็ดเหลืองจะเอาอีกเอาแกะยุ่งอีกเหรอ <laughs> ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาจริงๆเลยพวกนายเนี่ยมาอีกสักตัวก่อนจากไปนะสักตัวขอสักตัวแล้วกันนี่เราโอ้โหบินไปดีนะครับผมโอเควันนี้ผมจากลาไปแล้วแหละก็มีประมาณ2 skill เนาะ skill ท่าวิ่งก็คือท่าบินนะครับผมแล้วก็ท่าคุสนะครับหรือว่าท่าหักกระดูกนะครับผม ใครอยากเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากเล่นนะ เพราะว่ากดไว้แล้วพี่จะสอนลงคลิปใหม่นะครับ <laughs> เอ้ยไม่ใช่สอนลงคลิปดิ ปากนี่ไปหมดแล้วนะครับสอนลง Minecraft One Piece ใหม่นะครับเพราะว่าตัวเก่ามันเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมก็กดไลค์ไว้แล้วกันนะครับผมโอเควันนี้จะลาไปแล้วไม่พูดมากอะไรแล้วครับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณชอบคลิปนี้ใช่ไหมนะครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าคุณอยากติดตามผมนั่นแหละใครเล่นในโทรศัพท์นะ กด search เลยฮะ TaiGn Channel แค่นี้ครับ แล้วก็ไปที่ Channel ของผมเลยครับ เสร็จแล้วเห็นปุ่มฝั่งขวาไหมฮะ กดเลยครับ แค่นี้คุณก็ได้รับการแจ้งเตือนจากวิดีโอของผมเลยแหละครับ แล้วก็อีกอย่างครับ เข้าไปที่แถบที่ว่าวิดีโอ จากนั้นไปดูคลิปล่าสุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ส่วนคนที่เล่นในคอม กดติดตามด้วยครับ มองไปทางขวากดไลค์แล้วข้างล่างนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยล่ะ คอมเมนต์อะไรอะไรก็ได้ครับ หรือกดโพสต์ที่ Facebook แค่นี้คุณจะได้รับข่าวสารของผมแล้วล่ะ